วันนี้พวกเรา ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่และที่อื่น ที่ใช้ชีวิตด้วยแรงงานเลี้ยงชีพ และคิดว่างาน เป็นตัวหนึ่ง ที่ผลักดันให้ชีวิตก้าวหน้า ถึงกับพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ปัญญาย่อมเกิดแก่คนผู้หมั่นประกอบ ปัญญาย่อมเกิดแก่คนผู้เพ่งพินิจในกิจของตน หลวงพ่อพุทธทาส ได้แต่งกลอนเกี่ยวกับงานไว้เยอะ วันนี้ก็อยากจะมาอ่านให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่ง อันการงานคือคุณค่าของมนุษย์ ของมีเกียรติสูงสุดอย่าสงสัย ถ้าสนุกด้วยการงานเบิกบานใจ ไม่เท่าไรก็ได้รู้ธรรมฉ่ำซึ้งจริง เพราะการงานเป็นตัวการประพฤติธรรม กุศลกรรมกลำปนมามีค่ายิ่ง ถ้าจะเปรียบก็เหมือนคนฉลาดยิง นัดเดียววิ่งเก็บนกหลายพกมา คือการงานนั้นต้องทำด้วยสติ มีสมาธิขันติ มีอุตสาหะ มีสัจจะมีธรรมะมีปัญญา มีศรัทธากล้าหาญรักงานจริง นี่บทหนึ่ง อีกบทหนึ่ง ท่านเขียนแบบ สวนทางกับพวกเราไหม ท่านบอกสิ่งที่น่ารักที่สุดคือ การงาน ระหว่างรักงานกับรักแฟนเนี่ย น้องๆผู้หญิง เธอว่า รอเงินจากงานกับรอเงินจากแฟน อันไหนชัวร์กว่ากัน ใช่ไหม รอเงินจากแฟนได้ไหมให้ยังไถเลยก็มี เออ ท่านเขียนไว้น่ารักมากว่า อันที่จริงการงานนั้นน่ารัก เมื่อยังไม่รู้จักก็อ้างขนางคือไม่ชอบ ไม่รู้จักก็ปล่อยปละ แล้วละวาง บ้างร้องคราง เมื่อรอหน้าว่าเบื่อจริง พองานรอหน้าก็บอกเบื่อจริง แต่ที่แท้การงานนั้นน่ารัก สอนคนให้รู้จักไปทุกสิ่ง ถ้ายิ่งทำยิ่งฉลาดไม่พลาดยิ่ง ได้ตรงดิ่งสิ่งอุกฤษคือจิตเจริญ การงานนี้ดูให้ดีมันน่ารัก เป็นการชักธรรมะมา น่าสรรเสริญ คือมีสติฉันทะ ธรรมะเกิน ธรรมะแปลว่าข่มใจเก่งในขณะทำงาน ฉันทะแปลว่ารักงาน ครั้นหยุดเพลินจิตก็วาง ทางนิพพาน ตรงนี้พวกเธอคงเข้าใจได้ยาก ครั้นหยุดเพลิน เราหยุดเพลินเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องเล่น มามีจิตเยือกเย็นว่างจากความเป็นตัวกูจะเอากินเอากามเอาเกียรติ แต่ทำหน้าที่การงานเนี่ย น่าจะต้องลดเกียรติ ขณะที่ทำงานมีใครบ้าเกียรติ ขณะที่ทำงานใครบ้ากาม ขณะทำงานใครบ้ากิน กินไม่หยุดไปทำงานไปด้วยยาก ขณะทำงานเนี่ยเราจะหยุดกินหยุดกามหยุดเกียรติ แล้วดูจิตใจที่มันเพลิดเพลิน ขณะงานก็เดินคนก็ก้าวหน้าองค์กรก็มั่นคง ถ้าวัดนี้ไม่มีเด็กมาทำงาน ต้นไผ่ก็คงไม่งามด้วยเลนขึ้นไปโปะโคนมัน ใช่ไหม อีกบทเดียวบทสุดท้าย การงานทำให้ชีวิตสดใส อันการงานนั้นประเสริฐตรงที่สนุก ยิ่งทำงานยิ่งเป็นสุขทุกสถาน ทำชีวิตให้สดใสใจเบิกบาน ในการงานประจำวันนั่นเองมา เมื่อ อย่างนี้มีแต่คนวิมลจิต เย็นสนิทดวงใจไร้โทสา เกิดสังคมที่อุดมด้วยเมตตา อยากเรียก ธรรมิกะสังคมนิยม ผลของงานล้นเหลือ เพื่อแผ่ทั่ว สัตว์ทุกตัวใหญ่น้อยพลอยสุขสม ทั้งเมืองเล็กเมืองใหญ่ได้ชื่นชม โลกระดม สุขวาง ทางนิพพานท่านบอกว่าถ้าเราเนี่ย มีคนที่มีจิตใจเป็นสุขสนุกกับงาน ไม่ต้องเอาเงินจากงานไปซื้อความสุข ที่กรรมกรไม่ค่อยรวยเนี่ยเพราะอะไรเพราะใช้เงิน ซื้อความสุข ไปทำงานไม่เป็นสุขแต่วันเงินเดือนออกมีสุข กินเที่ยวเล่นเมาหมดตัวอีก แต่ถ้าเรามีสุขทุกวันที่ทำงาน ทำงานเป็นสุขสนุกกับงาน ไม่ต้องเอาเงินจากงานไปซื้อความสุข นั่นแหละสุดยอดเลย เอาตอนนี้หลักการทำงานเนี่ย ท่านวางไว้ห้าข้อ ซึ่งพวกเราน่าจะจดจำ เอาไว้เลยนะ ธรรมะสำหรับลูกจ้างนายจ้าง อะไรก็ตาม ลูกจ้างที่ดีเนี่ย หนึ่ง เต็มใจทำ สอง แข็งใจทำ ไม่อ่อนแอใจเสาะเปราะบางท้อแท้ สามตั้งใจทำ สี่ เข้าใจทำหรือฉลาดทำ เนี่ย เอาถ้ามีสักสี่ข้อนี่ก็พอ ที่เรียกกันว่าเครื่องมือทำความสำเร็จในการงาน หรือเรียกตามภาษาว่า อิทธิบาท อิทธิบาทสี่ อิทธิแปลว่าฤทธิ์ บาทฐาน ของความสำเร็จ ก็คืออิทธิบาท อิทธิเป็นฤทธิ์ ฤทธิ์ที่ทำให้เกิดความสำเร็จ มีสี่ข้อ เต็มใจทำก็คือมีฉันทะมีความพอใจที่จะทำงานนั้นๆไม่ใช่ว่าใช้ก็น่าเบื่อ พอใช้ก็เบื่อ ใครเบื่องานใครเกลียดงาน ไม่ไปไม่รอด ถ้าผู้หญิงคนไหนไปทำงานแล้วบอก ถ้าผัวกูรวยกูลาออกแล้ว กูละเบื่อ อย่างนี้แล้วก็ ไปไม่รอด เออ เพราะฉะนั้นต้องทำงานเป็นสุขสนุกกับ มีไหม บางคนเนี่ยผู้หญิงบางคนทำงานเพลินทำงานเป็นสุขสนุกกับงานจนลืมแต่งงานเลยเนี่ยมีไหม มีเหมือนกันนะ ก็เพราะเขาทำงานเป็นสุขสนุกกับ จนลืมแต่งงานเลย นี่ก็มี ข้อที่สองนี่คือแข็งใจทำมีวิริยะภาคเพียรอุตสาหะ ออกอาการขมีขมันขยันขันแข็ง ไม่ท้อแท้ เหนื่อยหน่าย เอ้า ส่วนมีจิตตั้งเพ่งเล็งเก่งกะกับงาน คือทำงานด้วยจิตใจที่สงบ สงบอกสงบใจสงบปากสงบคำ ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใครในขณะทำงาน ไม่ต่อความยาวเสาความยืด ตั้งหน้าตั้งตาทำจิตใจจดจ่อเพ่งเล็งเก่งกะ แล้วก็ข้อสำคัญนี่อยู่ที่ข้อฉลาดทำเนี่ย ทำไปก็ใคร่ครวญหาวิธีหาข้อสังเกต ว่า เราจะทำยังไงชีวิตเราฉลาดทำงานเพิ่มขึ้น รู้จักวิธีเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมเครื่องมือรู้จัก ระลึกนึกอยู่ตั้งแต่ จะออกจากบ้านจากช่องจะปิดประตูล็อกกุญแจ ปิดยังไงจะได้ไม่ไปสับสนที่ทำงาน แต่ปิดเบอร์เบอร์ล็อกเมอเมอ ประเดี๋ยวก็ไปสับสนที่ทำงาน ใช่ไหม เอ๊ะกูว่ากูล็อกนะ แต่เหมือนไม่ได้ล็อกเว้ย เดี๋ยวกูขับรถเดี๋ยวกูโทรศัพท์ไป ก็วุ่นวาย นะ เนี่ย วันนี้ก็อยากจะฝากญาติโยมว่า ทุกปีที่วัดเนี่ยเราจะจัด วันแรงงาน โดยให้ผู้ลูกหลานแรงงานมากินมาทานขนมซื้อของถูกๆผลหมากรากไม้บางอย่างก็ไม่ได้คิดราคาแล้วแต่ให้ แล้วก็ยังมีนมกล่องนะ ไว้แจกลูกหลานกรรมกรใช้แรงงาน ยังไงก็ปีหน้าช่วยบอกบอกพากันมา จะได้ ทำงานเป็นสุขสนุกกับงานด้วย แล้วก็อ้าว เด็กๆมาช่วยกันเสียคนลุกมาแกะ นมกล่อง แล้วก็แจก คนละหนึ่งกล่องก่อน แล้ว เด็กๆเล็กๆเอ่อ เด็กโตๆของเราสองคนสามคนนี่มานี่สิ มา มาช่วยแกะสมุดปากกา ดินสอ เพราะวันนี้เด็กจะกลับใช่ไหม นี่ญาติโยม ใครที่มีลูกหลานโรงเรียนปิดเทอมเนี่ย ปล่อยให้วิ่งเล่นซะเปล่าๆ เด็กพวกนี้เนี่ยมาทำเนี่ย เมื่อวานกลับไปคนหนึ่งได้เจ็ดพัน อีกคนได้เก้าพัน อีกคนได้หมื่นหนึ่ง ไหนฟิวฟิวลองลุกมานี่ที ได้ยอมดูเนี่ยเด็กคนนี้มาจากสุรินทร์ ลุกขึ้นหน่อยมานี่หน่อย มาจากสุรินทร์เช้าตีห้าครึ่งก็จะมาฝาดหน้ากุฏินู่นหันหน้าไปนู่น ฝาดหน้ากุฏิ แล้วมีคนก็ติปให้ ตอนนี้เขาได้ไปแปดพันปีนี้ได้เท่าไหร่ สามพันห้าแหละ ฝาดโรงเรียนจะเปิดยังไม่ได้ค่าแรงนะ ถ้ารวมค่าแรงเขาก็จะได้แปดพันอีก เนี่ย นั่นใครมีลูกหลาน แล้วใครอยากจะร่วมว่ากิจกรรมของวัดเนี่ย แล้วทำให้เด็กเนี่ยโรงเรียนปิดก็จะนึกถึงวัดเลย นี่เขากลับไปซะเยอะแล้วนะ เพราะโรงเรียนเปิดวันนี้เขากลับไปเมื่อวานนี่เยอะ กิจกรรมเนี้ยเราทำมาหลายปี แต่ว่าเสียดาย เด็กเมืองนนท์เด็กเขตจังหวัดใกล้ๆกลับไม่มาทำไปขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งกันมั่ง เล่นเกมมั่ง ผลที่สุดก็ ชีวิตแย่ ไม่ประสบสำเร็จอะไรช่วยพ่อช่วยแม่ไม่ได้เป็นลูกชาวเกาะ ถ้าใครมีลูกมีหลานให้เป็นลูกชาวเกาะเกาะพ่อเกาะแม่กินเนี่ย ต่อไปมันก็ไม่แข็งแข็ง นี่เด็กแหมมีเด็กคนหนึ่งเมื่อวานนี้ประทับใจมาก เขาบอกพ่อ ผมขอหยุดงานครึ่งวัน หยุดทำไมลูก ผมจะกลับแล้ว พรุ่งนี้ แต่วันนี้อยากจะหยุดขอถ่ายภาพภายในวัดผมประทับใจ แล้วก็อยากจะถ่ายภาพประทับใจเนี้ย เอาไปอวดเพื่อนไปอวดญาติ เอามาว่าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะ ถ้าเราทำบุญกันหมดถวายสังฆทานทอดกฐินผ้าป่า สร้างนู่นสร้างนี่แต่ลืมสร้างเด็กลืมสร้างเยาวชน เพราะเยาวชนหรือเด็กเนี่ยจะเป็นทรัพยากรสำคัญของชาติเราในโอกาสต่อไปถ้าเขารักงานเสียแล้วก็ทุกอย่างจบเขาก็ไม่ไปลักเกมเขาก็ไม่ไปลักเที่ยวเล่น นั้นจึงขอฝากบอกว่า ใครมาทำบุญวัดเนี้ยขอให้มาช่วงเดือนเมษา เพราะเดือนเมษาเนี่ยเราจะ รับเด็กมาอยู่ที่นี่ บางปีเคยมาแปดร้อย แต่ปีนี้มาสี่ร้อย เนี่ยโยมไปดูต้นไม้มันงามเนี่ยเพราะฝีมือเด็กไม่ใช่น้อย ก็ลอกเลนจากในท้องร่องขึ้นไปแปะโคน ต้นไม้มันก็งาม แต่ถ้าไม่ได้กำลังเด็กสี่ร้อยเนี่ย ไม่สามารถทำได้ในเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบไร่ แต่ยังมีตามสาขาอีก เก้าสาขา ปีนี้ รวมยอดแล้วจ่ายเด็กสามล้านกว่า แต่สร้างเด็กนะ ที่สร้างโบสถ์สร้างเจดีย์กัน ยี่สิบสามสิบล้าน เอาเงินไปอินเดียไปซ่อมซาก โบราณกันนะ ตั้งสามสี่ห้าร้อยล้าน ซากเนี่ย คือไงไม่รู้ชาวพุทธเรา สนใจเรื่องซากไอ้เรื่องเด็กสดๆนี่ไม่เอา พระตายวันไหนแล้วก็ไปสวดศพกันเต็มวัด รอไปกราบซากศพท่านแต่พอพระพยอมเทศเป็นๆสดๆไม่มา สงสัยรอมาตอนเป็นซาก โยม ถ้ามาวัดสวนแก้วขอให้มาตอนพระพยอมยังสดๆอย่ามากราบซาก แย่งกันเป็นเจ้าภาพ แล้วก็วันเด็ก วันเด็กก็ มารับได้เอาละโยมเรียบร้อยแล้ว สาธุอายุวัณโณสุขังพลังนะ